ซื้อมัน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 โอ้ยโอเคฉันซื้อ ช่วยหยุด พูดได้ไหม โอ้ย โอ้ เฮ้ อืม ฉันต้องไม่ปานีแล้วอัญเชิญสมบัติเทวะ โอ้ มันน่ากลัวเกินไป โอ้ อืม น่าจะไม่มีใครฆ่าโมโหวาวาได้แล้ว โอ้กูตายนี่กูตาย ฮะ สวัสดีครับผมคือมโหวาวา <laughs> ต่อยเข้าซะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยว อุ้ย อุ้ยคุณลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เกิดอะไรขึ้นทุกหน้าเกิดอะไรขึ้น ท้องฉันกำลังจะระเบิด ทรมาน กัดเลย โอ้ยโอ้ยมันออกไปเยี่ยออกไปเออ อืออือ ว้าอือ เออ วูอาอาวูอาอาวูอาอา อู้ตายแล้ว อู้ อู้ เออ ฮะ เอาไอ้นี่ออกไปเลย ฉันงอนเลยฉันออกเลย เมกุมิ <laughs>